ปริมเป็นอีกคนนึงนะคะ ที่ชอบกินมากๆ ไม่ว่าจะเป็นของหวานหรือของคาว ไม่เคยเบรกตัวเองได้เลย นี่เลยค่ะ น้ำตาลจากช่อดอกมะพร้าว Cobie Brown ตัวช่วยเติมความหวานแบบไม่รู้สึกผิด ไม่ว่าจะเป็นมื้อหลักหรือมื้อไหนๆก็ไม่ต้องห่วงเรื่องสุขภาพ เพราะเราเลือกวัตถุดิบที่ดีต่อร่างกาย อย่างน้ำตาลช่อดอกมะพร้าว ที่ค่าดัชนีน้ำตาลต่ำและแคลอรี่น้อย แถมยังให้เราฟินกับอาหารตรงหน้า อย่าง French toast ที่แค่เติมไซรัปช่อดอกมะพร้าวของ Cobie Brown ลงไป ก็อร่อยได้เหมือนเดิม เพิ่มผลไม้นิดหน่อยดู healthy สุดๆ และที่ขาดไม่ได้สำหรับทุกๆวันของปริมก็คือกาแฟร้อนๆ แอบเติมน้ำตาลช่อดอกมะพร้าวเข้าไปอีกนิดหน่อยก็กลมกล่อมขึ้น แค่นี้ก็เปลี่ยนวันธรรมดาให้เป็นเช้าวันที่สดใส พร้อมลุยทุกงาน ไม่เพียงแค่นี้นะ ปริมยังสนุกกับการทำเมนูใหม่ๆ จากน้ำตาลน้ำหวานช่อดอกมะพร้าว และน้ำผึ้งเกสรป่าทั้งสามแบบด้วย ปริม happy มาก Work Life Balance ใส่ใจตัวเองทุกวัน ด้วย Cobie Brown หวานละมุนลิ้นฟินแคลน้อย